ออกมาแล้ว
ถ่ายโอพีนี่ลูกอ่ะเนี่ยพี่เอ๊คนนี้เขาเป็นแฟนคลับ
เสร็จแล้วตีลูก
แล้วพี่วันได้ละ
โอ้ยร้องไห้ตี
แม่มันต้องให้
โอ้พี่วัดเฮ็ดน้องไห้
ยืนซ้อนน้อง
พี่วัดเฮ็ดน้องร้องไห้
พี่ครึ่งตัวแล้วลูกนะ
แม่หน่อยอยู่บนรถบ่ลูก
ไม่ต้องถ่ายข้างใน
ข้างในลูกเอออันนี้ทางนี้ได้โอเค
ไม่มีลูกร้องไห้
เจ้าทำลูกร้องไห้ทำไม
พี่วัด
พี่วัดทำน้องร้องไห้
one two three โอเค
พี่ใหม่ฝากให้หนูหยิบให้สองอันลูก
งาน
อีกแล้วเหรอ
สามเลยเหรอลูก ขอบคุณครับขอบคุณครับ Thank you
ปิดตัวปิดตัวนางเอก
เอา
ครูมานะ
ไอ้น้องเบลน้องเบล พี่เดี๋ยวพวกพี่จะไปรับหน้าห้านนะลูกนะ
เฮ้ยร้องไห้เลย
เดี๋ยวพี่จะไปรับหน้าห้านนะลูกนะ
เดี๋ยวเขาจะตามกันไปอยู่ที่รังสิตนะครับวันนี้
ไม่ใช่ มื้อนี้พ่อกันอยู่พระประแดงอาเขตค่ะ
แสดงว่ายัง
เนียนเลย
ดู
เนียนเลยเนียนเลย
สามแยกพระประแดงอาเขต
จำเนียน นางจำเนียนค่ะ
แม่เนียน
เอาแล้วอันนี้ล่ะ
เนียนมาก
97ลูกอันเนี้ยหนูเดินละเมอออกมาจากห้อง
ปิดกล้องแล้ว
บ่อน้ำล้างอ่ะแล้วไอ้เคนมานั่งทำงานอยู่
เหลือแน็กคนเดียว
ขึ้นสะพานไป แล้วเราก็ไปต่อที่บ่อน้ำที่เรา
ทุกคนจบแล้วใช่ไหม พี่จบหรือยังคะ
ที่เราก่อน
ง่วงมากตอนนี้
อ๋อออกมาแล้วอีกหนึ่งพระเอก
แฟนนี่
แฟนเหรอคะ
ลูกสาวอันนี้ของ
แฟนนี่อยู่สั้น
เขาไม่เอาหรอกค่ะเข้าขนาดนี้
อุ้ย
โอ้ยอีแก่
เอา ก็ของก็บ่าย 3นึงพี่เป่าไปแท้
เอาเพิ่งบ่าย 3เอง
พี่เป่าไปแท้ ผู้จะตี 3เอง
อันนี้เปิดนี่สตาร์ทเครื่องสตาร์ทเครื่อง เฮ้ยทำไมมึงเงียบเหมือนไอ้สัตว์นี่มันเครื่อง3,000นะไม่ เงียบเงียบ ไอ้แม่ก็ทำท่อ ที่เขามี
พี่โน้ต
กล้องแล้วจะคิดถึงกองนี้ไหมคะเนี่ย
เปิดแบบ
28 พฤศจิกา28ยังเกาะ
พฤษภา
เปิดไอ เข้าโรง28นี้ค่ะ ชมในโรงภาพยนตร์ไปพ่อกับสารวัตร ได้เลยค่ะ ครั้งแรก ใช่ไหม
แล้วพบกันกับสารวัตรสาว
อุ้ย อุ้ย
สัมภาษณ์ดาราดัง
จ้าสัมภาษณ์ดาราเพิ่นเลยบ่เว้าน้ำจ้ะ
ดูครับแม่
แม่จ๋าหนูถ่ายรูปกับแม่อีกทีนึงอุ้ย
โทษนะครับ หนึ่งสอง รูปนะครับ
ค่ะ
มีสิเนาะเดี๋ยวก็ต้องโปรโมท
แม่ตลอดเลย
ฮะ
นักแสดงท่านใดไม่รีบอยู่กินข้าวกันก่อนนะ
เออตันไปเนาะ
พี่บีครับพี่บี
จ้า
พี่บีครับ
จ้า
ถ้าพี่บีไม่รีบพี่บีอยู่กินเลี้ยงด้วยกันก่อนนะพี่
อ๋อเดี๋ยวต้องไปงาน
ไม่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 
เราบอกให้ เราบอกให้ยุกินเลี้ยง
มีใครลืมชุด
อุ้ยอันนี้ชุดหนู อันนี้ชุดเขาซื้อมาไหมที่เจ้าของใหม่เขาใส่น่ะ
หนูตามหาเจ้าของตั้งแต่คิวแรกๆที่ถ่ายไปสีอ่ะ
ชุด มีหมวกนี่ค่ะใช่ค่ะ
ร้องไห้เลยพี่ดิว
หมวกไม่มีมีชุดเนี้ยที่หนู
พี่ดิวร้องไห้เลย
ใช่ใช่ค่ะ อันนี้ของหนูค่ะ ยังไม่ได้ใส่
โอเค
ขอบคุณค่ะ
ของพี่บีแหละ
แม่นแต่เราบีบ่ได้ใส่ อุ๋งอิงร้องไห้พี่บ้านเทศน้องร้องไห้
ขอบคุณพี่ดิว
อุ้ยพี่ดิวขอบคุณนะคะ
ดิวดีใจที่มันแบบผ่านพ้นไปด้วยดี พี่ดิวมาเล่นเรื่องนี้
พี่ดิวร้องไห้
พี่ดิวร้องไห้
อุ๋งอิงก็ร้องไห้ พี่ดิวร้องไห้เลย
พี่ดิวเต็มที่มากกับงานนี้
มาทุกวันเลย
พี่วัดดา
เอา
พี่วัดดาล่ะ
บอก ไห้เลย
ให้ตัว
ลูกกี้เราแบบขโมยซีนได้สีอันนี้ชุด
ทำให้พี่วัดดากับโบมีอารมณ์เหมือน
โอ้
พี่วัดดา ให้พี่กันให้พี่วัดดา
โอ้
แต่ว่าแกก็จะเต็มเหมือนกันนะ
เสียงเปลี่ยนเลยอ่ะแสดงว่า
รอบสามไห้เนาะรอบไปบ่เป็นเลย ถึงดา
ถึงดา
อึกอึกอึกลง
ยังจะเอา
โอ๊ย
แล้วก็ถึงวันปิดกองปิดกล้องนะครับ
ใช่หนูเอามาทุกคิวแล้วหาเจ้าของไม่เจอ
ที่นี่ก็อีเป็นมือหน้าที่
ขอบคุณมากนะคะ
ต่อไปคือ 28 สิงหา
เดี๋ยวเราจะเดินทางเดิน
ทุกโรงภาพยนตร์
ร้องไห้ทำไม คนเก่ง
พี่ว่าด่าด่า
พี่วัดดาน้อง
พี่วัดด่าเพราะอะไรรู้ไหม
ด่าน้อง
ฉากนี้มันต้องเป็นฉากซีนใช้อารมณ์อุ๋งอิงก็ต้องแบบร้องไห้ด้วยอะไรเงี้ยแล้วน้องก็ร้องไห้น้องก็เลยหันมาว่าทำไมทุกคนร้องไห้เป็นหนูไม่ร้องไห้เลยด่าหนูหน่อยพี่วัดด่าหนูหน่อยเท่านั้นแหละ
นี่ก็ใส่ชุดเต็มเลยเหรอ
ใส่เต็มเลย
ใส่เต็มเลยมือเศร้าเป็นยังคือไห้อยู่
ใส่แต่ว่าเดดาแบบว่ายังหมาไม่ได้วัดแค่บอกให้น้องว่าหนูเป็นนักแสดงนักแสดงที่ดีต้องเหตุใดประสุยาง
ไม่พี่ว่าหนู
อุ้ย
แล้วเมื่อสอบเป็นยังแล้วเมื่อสอบเป็นยังคือห้องไห้ตอนนี้เป็นยังเสียอะไรยังโง่วางสิละคำเดียวเลย
เอาเลยเตี๋ย
เบ๋เลยบัดนี้ ฝ่าวท้ายเลยหันไปปุ๊บโอไปได้รอบสองรอบรอบสามคนสะอึกไป
เอาทางนี้ทางนั้นเข้าไปดูในภาพยนตร์คายอ้อ
แม่ 28 สิงหาคมนี้ถ้าเบิ้งเห็นอุ๋งอิงร้องไห้ในโรงภาพยนตร์
สาวนี้คือสาวนี้มันเป็นสาวที่แบบว่า
สงสารอูบโอบสบายดี
แต่เมื่อวานแอสบิ๊กบิ๊ก
เย่สบายดี
บ๊ายบายไปเราไปเอารถฮะ
ผมว่าที่นี่
ตันตันได้ล่ะตันร้อยอยู่นี่ก็ได้
ตันที่ไหน
บอกตันยืนรออยู่ตรงนี้นะคะสวัสดีค่ะมื้อนั้นพนอมมาถามอยู่ชุดเนี่ย
รถพี่หมูยอมจอดตันทางเขาด้วย
ก็นั่นล่ะบอกพี่เขายังมาบอกให้เพิ่นมาขยับให้เนี่ย
สมานจันทร์ตอนเช้านี่บอสตัวกินเขาอยู่นี่ก็ในเห็นป๊อปเป็นมาขยับรถในเขานี่
จ้า
พี่ดิวให้มาซะปิดกองแล้วเต็มที่กับงานอะไรเนาะพี่ดิว
สุดยอดแสดงรักคุณแล้ว
เรามาเรามวนเนาะ
นักแสดงตัวไหมครับก็รักอีก
นักแสดงต่อ
รักเลย
เอาที่เดินทางไปพระประแดงอาเขตครับพี่น้องพอกัน ส่งหมอลำกับอีสานคืนนี้
แสดงว่าปิดความกันเบิดไม่มาหันนี้มาขึ้นนี่ละ
เรือได้อีกไอ้น้องเบลกับนิกเป็นนิกนี่ละอีกชิ้นหนึ่ง
ไปเข้าไปงานเลยเด้อสตันไปพร้อมพร้อมต่อไป
สวัสดีจ้าพี่โจสวัสดีจ้าพี่พงษ์สวัสดีค่ะ พี่สวัสดีค่ะ
โอเค โอเคทำงานสะดวกเลย
วันนี้ขออนุญาต
สำหรับคลิปนี้ฝากไว้
ใส่รถพนนไปนะ
มาเลยลูก
เดี๋ยววันนี้พระเอกตันจะไปด้วยนะคะ
เขตครับพี่น้องส่งถ่ายครับอีสานครับ เฮ้ยปิดกล้องแล้วใจหายเหมือนกันนะ